บนถนนที่แดดส่องถึง ไรเดอร์มองดูเด็กคนอื่นเล่น โดยมีผ้าคลุมลากอยู่ด้านหลัง เพื่อนบ้านเดินเข้ามาหา เสนอโอกาสให้เขา อยากเล่นไหม ไรเดอร์ แกเป็นตัวประกอบได้นะ ความปรารถนาของไรเดอร์นั้น สามารถสัมผัสได้ เมื่อเขายอมรับว่า ฉันหวังว่า ฉันจะสามารถเป็นฮีโร่ตัวจริง ไม่ใช่แค่แกล้งทำ
ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้นะไรเดอร์ แค่ต้องค้นหาพลังของตัวเองให้เจอก็พอ
ไรเดอร์ยังคงไม่มั่นใจ แต่ก็มองไปข้างหน้าด้วย ความมุ่งมั่นที่เพิ่งค้นพบ ภายในโรงยิมเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหล็ก โค้ชป้าแซบคอยให้คำแนะนำไรเดอร์ ด้วยเสียงที่ผสมผสานระหว่างเหล็กกล้า และความอบอุ่น ไรเดอร์ฝืนแรงน้ำหนัก ร่างกายสั่นระริกกับทุกครั้งที่ยก
เอาล่ะ ไรเดอร์ ฮีโร่อย่ายอมแพ้ วิดพื้นอีกสิบครั้ง
ไรเดอร์ทรุดตัวลงบนพื้น หอบหายใจ แต่โค้ชฉันไม่แข็งแรงพอ ป้าแซบเดินเข้ามาหา ดวงตาของเธออ่อนลงด้วยความเข้าใจ ความแข็งแกร่งมาจากภายใน ไรเดอร์ เธอต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ไรเดอร์หลับตา หายใจเข้าลึกๆ และแววตามุ่งมั่น ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ภายใต้แสงที่จ้าของสวนสาธารณะ เด็กโตๆล้อมรอบเพื่อนบ้านเพื่อน โดยเงาของพวกเขาเป็นลางบอกเหตุอันเลวร้าย ไรเดอร์ ซึ่งหวาดกลัวจนตัวแข็ง นึกถึงสายตาอันแน่วแน่ของป้าแซบและความเชื่อของเพื่อนบ้าน ด้วยความมุ่งมั่นที่ได้มา ไรเดอร์ตะโกนว่า เฮ้ย ปล่อยเขาไว้คนเดียว ท่ามกลางเสียง หัวเราะเยาะเย้ยของเหล่านภาน เพื่อนบ้านก็ยื่นมือเข้ามาสนับสนุน เห็นไหมไรเดอร์ ฉันบอกแล้วไง ว่านายมีมันอยู่ในตัว ด้วยแรงกระตุ้นจากบทเรียนของป้าแซบ ไรเดอร์จึงหลบและหลบเลี่ยง และคว้าเป้สะพายหลังด้วยทักษะที่ไม่คาดคิด ไรเดอร์หอบหายใจแรง มือกำเป้แน่น รอยยิ้มกว้างค่อยๆ ปรากฏบนใบหน้า ขณะที่ประกายแห่งความเป็นฮีโร่ลุกโชนขึ้นในใจ